สวัสดีคร
สวัสดีครัับพบกับพวกเรากายภาพบำบัดง่ายนิดเดียวนะครับ
บ กายภาพ ง่ายนิดเดียวนะครับ
เอาละครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Stroke
ใน
หลังจากที่เรามีอาการไปแล้ว
มีอาการแล้วไปถึงโรงพยาบาลแล้วแล้วหลังจากนั้นมันไปนำไปสู่ตอนนี้ที่ว่าหลัง
ไปโรงพยาบาลแล้ว
Stroke รอดูอาการแล้วเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
นะครับแต่ก่อนอื่นจะรอดูอาการเนี่ยผมขอนิดนึงได้ไหมครับ
นะครับ ดูชุดผมก่อนเลยแหละครับ
ใช่ครับวันนี้คุณชุดออกจะโดดเด่นเกินเหตุ
EP นี้เราลงกันที่เดือนเมษายน
อ๋อ
เดือนเมษายนต้องเกี่ยวกับอะไรที่มันไทยๆนะครับ
แสดงว่าผมปิดธีมแน่นอนเลยวันนี้
ถ้าพิธีกรตื่นมานะผมให้ใส่สบายเลย
โอ้โห
เฉียงนี่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้
นะ เรา
ทุนยังไม่มี
นะครับ
ยังไม่มีทุน
เราเข้ามาในสู่ในเรื่องของวันนี้กันดีกว่านะครับนะ
โอเคครับ
หลังจากที่เข้าไปสู่โรงพยาบาลแล้ว
ครับ
มักจะมีคำถามมากมายไปสู่คุณหมอ
ครับ
นะครับว่าโอ้เมื่อไหร่จะหายเมื่อไหร่จะดีขึ้นเมื่อไหร่จะเดินได้แต่ว่ามัน
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นคำถามที่เกิดจากหนึ่งก็คือญาติ
ถูกต้อง
กับสองก็คือตัวผู้ป่วยเอง
ถูกต้องครับแต่ว่ามักจะว่าคุณหมอมักจะมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งซึ่งมันงงกันใหญ่เลย
ใช่ไหมครับ ผมขอเดาเลยแล้วกัน
คืออะไร
หมอต้องบอกว่าให้ใช้คำว่ารักนะครับ ใช่ไหมครับพี่นุ
แม่งพูดต่อไปไม่ได้เลย รอเหมือนกันนะครับ
รอ
แต่ไม่ใช่รอรักครับ
รอเรือเหมือนกัน
รอดูอาการนะครับ
รอดูอาการโอเคครับ
แต่พอจะทราบไหมว่ารอดูอาการนี่ดูอะไร
รอดูอาการนะเท่าที่ผมทราบและง่ายๆเลยก็คือเวลาที่เราไปแอดมิทเนี่ยทุก2ชั่วโมงคุณพยาบาลเขาจะเข้ามาวัดความดัน มาวัดไข้มาวัดสัญญาณชีพใช่ไหมฮะพี่นุ
โอเค อันนี้มันทั่วๆไปไม่เข้าใจนะครับแต่จริงๆก็คือการรอดูอาการเนี่ย
ครับ
ดำเนินในช่วง 24 ชั่วโมงแรกซึ่งเข้มข้นมากๆนะครับ
คือหมายความว่าหลังจากที่ได้รับยาเรื่องของละลายริ่มเลือดแล้วหรือว่าการลดการไหลเวียนเลือดแล้วนะ
ไม่ว่ากระบวนการใดก็ตามแล้วก็เข้าไปสู่ในเรื่องของหอผู้ป่วยแล้วนะครับเราจะต้องตรวจสอบอาการนะครับเขาไม่ได้รอเฉยๆรออย่างเปล่าประโยชน์นะครับ
ครับ
ดูจากหลักก็คืออย่างที่เมื่อกี้พี่เดชบอกเลยก็คือดูสัญญาณชีพนะครับรวมๆก็มีสัญญาณชีพก็มีเรื่องของความดันโลหิตชีพจร
ครับ ดูสัญญาณชีพ ครับ
อัตราการหายใจแล้วก็อุณหภูมิ
ครับ อุณหภูมิร่างกาย
ถูกต้องนะครับเพื่อตรงนี้จะต้องดูมอนิเตอร์ในช่วงแรกเนี่ยถี่มากๆเลยทุกชั่วโมงนะครับแล้วก็ห่างออกไปเรื่อยๆถ้าอาการดีขึ้นจะเป็น2ชั่วโมงแล้วก็เริ่มเป็น4ชั่วโมง
ครับ หมายความว่าถ้าสัญญาณชีพเริ่ม stable
ใช่
สัญญาณชีพเริ่มโอเคไม่ขึ้นไม่ลงแล้วอัตราการเต้นหัวใจความดันไม่ขึ้นไม่ลงแล้ว
ใช่ ถูกต้องนะครับก็จะดีขึ้นอีกตัวนึงที่เขาดูกันเยอะๆก็คือในเรื่องของสัญญาณทางระบบประสาท
นะครับ สัญญาณทางระบบประสาท
นะครับ ซึ่งโอ้ตั้ง
เรื่องของ191ไหมครับพี่นุ ได้ไหมเกือบจะใช่
เกือบจะใช่ นะครับแต่ว่ามันละเอียดมากกว่านั้นก็คือมันก็จะมีแบบประเมินขึ้นมาแต่เรียกว่า Stroke Scale นะครับไล่ตั้งแต่ในเรื่องของการตรวจ การรับรู้สติ
เดี๋ยวก่อนนะ stroke scale คล้ายๆกับ checklist ไหมแบบเรา
เป็นใบ checklist ครับแต่ว่าไม่ได้
แบบ
checklist เปล่าๆติ๊กๆแต่คือเราต้องตรวจแล้วให้คะแนน
อ่าอ่า อืม ครับอันนี้เป็นหน้าที่ของนักกายภาพหรือว่าเป็นหน้าที่ของวอร์ด
นะครับ เป็นหน้าที่ของประสาทแพทย์
พยาบาล อืม
นะครับนะจริงๆเราทำงานเป็นสหสาขาแต่ว่าประสาทแพทย์จะมาดูเรื่องนี้เป็นหลัก
อืมอืม ครับ
นะครับ เพราะว่าต้องมอนิเตอร์ว่าอาการ ทางระบบประสาทเนี่ยถ้าดีขึ้นหมายความว่าผู้ป่วยก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ไว
ครับ อืม
นะครับ
ก็หมายความว่าไอเขาเรียกว่าคะแนนตั้งแต่เราประเมินครั้งแรกเนี่ยถ้าได้สแกนเขาเรียกเขาได้ว่าถ้าได้คะแนนดีๆ
ใช่คะแนนดีๆหมายความว่าคะแนนสูงคะแนนสูงเนี่ยไม่ดีนะครับไม่ใช่ว่า
แนวโน้ม สูงสูงคะแนนสูง เอาคะแนนสูงไม่ดี
ไม่ดีหมายความว่าหมายถึงว่ามันจะแย่ต้องคะแนนต่ำๆถ้าได้ศูนย์ในตัวนี้ก็จะดีเลย
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า คือเป็นรูปแบบของแบบประเมินนี้อ่า
ใช่เป็นรูปแบบของแบบประเมินนี้แต่ว่ามันก็จะมีคำถามอีกนะมาถามโดยเฉพาะกายภาพบำบัดเลยกายภาพบำบัดทำอะไร24ชั่วโมงแรก
ครับ ครับ อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
สงสัยไหม
เรามีบทบาทอะไรบ้างใน24ชั่วโมงแรกครับพี่นก
จริงๆก็คือเราก็ไม่ได้เน้นเรื่องของการลงไปรักษาเพราะยังทำไม่ได้เราก็ไปเน้นเรื่องของการตรวจร่างกายเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเราจะตรวจในเรื่องของความสามารถในการใช้งานแขนขา
อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
ร่างกายในเรื่องของความสามารถในการประกอบกิจวัตรประจำวัน
อืม
จัดเปลี่ยนท่าทางลุกขึ้นนั่งถ้าพอยืนได้ยืนถ้าพอยืนพอเดินได้เดินนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือดูตามความสามารถของผู้ป่วย
อืมอืม อ่าอ่า ครับ
นะครับ
ก็คือถ้าสมมติว่าโดยปกติในชีวิตประจำวันเราเนี่ยคือการเดินถูกไหมได้เขาเรียกว่าใช้กำลังที่เยอะที่สุดถูกไหมครับถ้าคุณฟื้นขึ้นมาในวันหรือ2วันแรกแล้วคุณเดินได้เลยเนี่ย
ได้ ถูกต้องนะ มันก็หมายความว่ามีแนวโน้มของการฟื้นตัวที่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่า
นั่นหมายความว่า ที่ดี อ่า
โอ้ถ้ามันยังยืนไม่ได้เดินไม่ได้แล้วมันจะแย่ไม่ใช่นะครับอันนี้เราจะพูดใน
อ่า อ่าอ่า
EP ถัดๆไปว่าเป็นยังไงนะครับฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทราบ
อ่า โอเค นะครับ
แน่นอนว่าในการดูอาการ 24 ชั่วโมงแรกเราไม่ดูกันเปล่าๆนะครับเราตรวจร่างกายทำนู่นทำนี่ตลอดเวลานะครับฉะนั้น
อ่า อ่า ครับ ครับ ครับ
อยากให้ไว้วางใจได้ว่าถ้าเมื่อถึงมือแพทย์แล้วในสาขาเนี่ยเขาจะช่วยกันดูแลให้ผู้ป่วยดีขึ้นนะครับโอเค
ครับ ครับ อ่า อ่า โอเคนะสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็จะสรุปกันได้ง่ายว่าหลังจากที่คุณได้รับยาแล้วคุณอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะครับน่าเขาเรียกว่าคุณจะได้รับการรักษาอะไรบ้างนะครับก็คือเรื่องของการรอดูอาการนั่นเองนะครับ
มันจะมี ถูกต้องนะครับ ดูอาการแต่เป็นการตรวจร่างกายในช่วง
อ่า
24 ชั่วโมงแรกนะครับ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากๆนะครับว่าร่างกายเราจะฟื้นฟูได้ดีมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีสัญญาณชีพอะไรที่ผิดปกติเราก็จะเฝ้ารอกันดูอาการในช่วง24ชั่วโมง
ถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้อง นะครับ นะครับโอเค
นะครับโอเคสำหรับตอนนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของพวกเรา
นะ ฝากกดไลค์
ฝากกดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะครับเพื่อที่
กริ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเพื่อจะไม่ได้พลาดวิดีโอดีๆในครั้งถัดๆไปนะครับ
ในตอนถัดไปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ